สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านกำลังชมช่อง taladnatvintage นะครับคลิปนี้ พามาดู tf-2222 วันนี้มาดูอะไรกันนะครับ ก็ที่จะให้ดูวันนี้คือเครื่องนี้นะครับผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับทีนี้ว่า ข้างในนะครับข้างในแผงวิทยุเขา เอาของแผงยี่ห้ออื่นมาไม่ใช่ของแท้ของเดิมนะครับ คราวนี้ผมก็ จะมา ให้ดูนะครับให้ดูฟังเสียงกันนะครับว่าเนี่ยนะครับ แผงวิทยุที่ว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับที่ไม่ใช่ของเดิมเนี่ย มาลองต่อภาคขยายกับ Tanin tf-2222 นะครับตัวนี้ ว่าเสียงมัน มันจะออก ยังไงนะครับดีกว่า tuner ของเดิมไหมนะครับก็หลังจากทดสอบแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยกลับ หา แผง ของแท้เดิมเข้ามาใส่นะครับเพราะว่าเวลาของผมนี่ผมจะไม่ เอาแผงยี่ห้ออื่นใส่นะครับอันนี้ที่เขาใส่มานะครับที่ผมได้มาก็ ปรากฏว่า เขาใส่ไม่เดิมมานะครับอันนี้เขาไม่ทราบเหมือนกันนะครับซื้อมาแล้วก็ เขาเปลี่ยนมาแบบนี้ ก็คือไม่ดังด้วยนะครับ เอฟ วิทยุไม่ดังด้วยนะครับก็ต้องต้องซ่อมก่อนซ่อมแล้วก็เดี๋ยว มาลองแผงวิทยุนะครับเพราะว่า ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนกับหาของแท้เดิมใส่เข้ามาก่อนนะครับเพื่อ ให้มันสมบูรณ์นะครับผมจะไม่ทำแบบนี้ไปนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือ จะมาทดสอบเพื่อให้ลองฟังเสียงกันนะครับ ครับเท่าที่ผมดูเขาต่อนี่ก็จริงๆแผงนี้ ยี่ห้อมันน่าจะเวนกินเวนกินเอ่อมันเป็น tuner ดังอยู่จริงๆคุณภาพดีนะครับตัว tuner ตัวนี้แล้วมันเป็นระบบสเตอริโอด้วยนะครับก็คือ สามารถที่ต่อเข้าขยายเป็นสเตอริโอเลยนะครับสเตอริโอ multiplex ด้วยนะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็น mono นะครับของแท้เดิม Tanin tf-2222 ตัวนี้นะครับแต่ว่า ผมจะไม่ใส่ไม่ใส่ตัวตัวนี้นะครับก็จะถอดออกนะ อันนี้มาดูกันนะครับเขาต่อก็ สายอากาศอะไรเขาก็ต่อตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ข้อดีของมันคือ มันจะใส่แล้วก็ไอตัวโมเล่เนี่ยมันจะพันได้พอดีเลยนะครับหมายถึงว่าพันแล้วก็หมุน รอบอ่าคือสถานีเข็มอะไรพวกนี้มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับคือเข้ากันได้พอดีเพียงแต่ขนาดมันใหญ่ขึ้นเพราะมันเป็นสเตอริโอ multiplex นะครับตัวนี้ แล้วก็ แต่ว่าน็อตนะครับเขาเขาต้องทำเพิ่มมานิดหน่อยนะครับทำเพิ่มมานิดหน่อยของเดิมเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยของเดิมจะแผง เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับลองฟังดูว่า ตัวนี้มันเสียง tuner มาเข้ากับแอม Tanin ตัวนี้เสียงเป็นยังไงก่อนถอดออกนะครับ ก็ผมจะไม่ให้เสีย โอกาสนะครับยังไงก็ต้องลองให้ดูก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะฟังเสียงก่อนก่อนที่จะถอดออกนะครับ สำหรับแผง tuner ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเช็คซ่อมนะครับซ่อมให้มันรับได้ดีนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดต้องการ แผง tuner ไปไว้ใช้ก็เดี๋ยวติดต่อมานะครับแต่ว่าถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอ ซ่อมทดสอบก่อนแล้วก็มาทดสอบเสียงก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมลองลองให้ดูก่อนว่ามันรับฟัง เสียงมันไม่ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้หมายถึงว่ามันรับไม่ได้ ผมทดสอบแล้ว เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ครับพูดง่ายๆคือแผงมัน รับไม่ได้ด้วยนะครับก็ติดตั้งมาแล้วก็มีเสียงซ่าอย่างเดียว ซึ่ง เข้าใจว่ามันคงเสียอยู่นะครับ ต่อถูกต้องต่อถูกต้องแล้วนะครับ เพราะถ้าไม่ถูกต้องเสียงซ่ามันจะไม่มีนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องมาซ่อมก่อนนะครับ เพื่อให้มีเสียงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอตอนนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คซ่อมนะครับ ก็แผง เอฟ เอ็ม นะครับแวงกินแวงกินนะครับ ก็คือเครื่องนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมซื้อมาแผงไม่เดิมนะครับ ก็ก่อนจะเปลี่ยนเอาแผงเดิม ใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็จะลองเสียงสักหน่อย แต่ตอน ตอนลองตอนแรกนะครับ เสียงมัน ไม่มี ฟังไม่ได้นะครับ รับไม่ได้ก็คือมีเสียงซ่าอย่างเดียว ตอนนี้ผมได้ทำการตรวจซ่อมแล้วก็เลยจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้รับฟังหน่อยนะครับว่ากรณีเราเอาแผงวิทยุของ ยี่ห้ออื่นนะครับ ยี่ห้ออื่นมามาใส่ภาคขยายขยายของ Tanin นะครับ Tanin tf-2222 นะครับว่าเสียง มันจะแตกต่างจากของแท้เดิมเขาหรือเปล่านะครับ ก็ หลังจากนี้ถ้า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพอให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็ผมก็จะรื้อออกแล้วนะครับรื้อออกแล้วก็เอาของแท้เดิมใส่เข้าไป ก็ตอนนี้ผมเตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ครับ ของแท้เดิมเขานะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ผมก็ จะได้ใส่กลับเข้าไปนะครับ ใส่กลับเข้าไปเพื่อให้เป็น ของของเดิมเดิมๆเขานะครับ แต่ก็แผงนี้ก็ต้องตรวจเช็คซ่อมก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เผื่อ ไว้เป็นสำรองนะครับ สำรองไว้ กรณีเครื่อง แบบนี้นะครับ โดนแปลงโดนอะไรมาไม่ไม่ใช่ของแท้ของเดิมประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เอาแผงนี้มาใส่ แต่ว่าตัวนี้ถามว่ารับดีไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ลองรับรับชมรับฟังดูนะครับ รับฟังดู ว่าอ่ามันชัดเจนดีไหมนะครับ สู้ ของแท้เดิมเขาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อน อันนี้หลังจากตรวจเช็คซ่อมแล้วนะครับ เช็คซ่อมแล้ว เพราะว่าตอนแรกไม่ดังนะครับ
ส่วนตัวมีความสงสัยอยู่เหมือนกันถ้าเป็นผม เป็นผู้สูญเสียผม
Specifically for Hindi, one of India's most widely spoken languages.
ฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เส้นทางเดินเรือโกตาบารูถึงสิงคโปร์
อนุญาตบรรทุกสินค้าประเภทบุหรี่ไว้จำนวน หนึ่งพันห้าสิบ กล่องและเดิน
ฟัง แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ซี เอส อาร์ Radio คลื่นนี้มีแต่ให้ที่ถูกใจคนทั้งประเทศ คุณกำลังฟัง แปดสิบเก้า
ค้าไม่ครบเกียร์โดยจากการตรวจสอบกลับพบสินค้า
แต่ไม่เห็นมาดังคำสัญญา
กำแพงเพชร สุพร
ไปถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์แล้วจะได้เดินชมร้านรวมก่อนร้าน
คล้าขับรถ
ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดเชียงใหม่ได้พิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุ
ในโซเชียล ตั้งหลัง มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีขอเชิญนัก
แม่แตง สะเมิง หางดง ดอยหล่อ เชียงดาว สันกำแพง แม่แจ่ม และอำเภอเมืองเชียง
อยู่ซ้ำเฮาอยู่นี่เห็นเป็นหยังบ่ได้เป็นหนี้ไผก็ดี
เราฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบสองนาฬิกา ธีรบุตรชุ่มจิต ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวงชน
ไล่อยากให้ใคร มาก่อน
เบญจรงค์โต๊ะตู้เตียงโต๊ะหมู่บูชาโสมเกาหลีตะเกียงลานยานัดยาจีนทุกชนิดเศษเงินทองหน้าของเก่า
ลงได้การให้อาหารนกพิราบถือเป็นการก่อให้เกิดโรคร้ายและมีความผิดทางกฎหมายอีกด้วย
ตกลงชาปนกรรม
เรดิโอคลื่น เก้าสิบหก เอฟ เอ็ม คมจัดชัดเจน
สมุทรสงครามนั่งรถไฟสายชิวไปตลาดร่องหูล่องแพไม้ไผ่เรียนรู้วิถีชุมชนเวิร์กช็อป
ศูนย์ผลิตรายการ
ห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
สว่างเดี๋ยวกับเมื่อหลาน
อ๋อ
And older by the minute. My boss just put
โดยมูดริกทำไปหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ในเกมนี้ มาเรสกากล่าวหลังเกม
อสังกิลิเถสุขติปาติ
ที่ตกลงกันไว้ ผู้เสียหายจึงแจ้งความร้องทุกข์แก่พนักงานสอบสวน จึงนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวนสองกลุ่ม
มีจำหน่ายแล้ว
ยังไม่ถึงคิว
นอนไม่หลับ คลายเครียด สำหรับอาการที่อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างการฝังเข็มได้แก่อาการเจ็บในจุดที่ฝังเข็ม
อาจารย์น้องก็ปาก เอาละน้องก็ปากก็แค่นั้นพอ
ครับท่านผู้ชมครับอ่าอันนี้ก็คือ ได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับอ่า แผง เอฟ เอ็ม นะครับของยี่ห้ออื่นนะครับเอามาใส่ Tanin tf สองสองสอง นะครับก็ รับชมความชัดความแตกต่างผมก็จะไม่บอกนะครับท่านผู้ชมก็ ลองฟังแล้วก็ลอง ตั้งใจฟังดูนะครับว่ามันชัดเจนมันเสียงดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าขยายขยายของ Tanin tf สองสองสอง ขยายเดิมของเขานะครับ ก็อันนี้นะครับจริงๆมันก็ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยแต่ว่า ด้วยว่าผมอยากจะใส่ของแท้เดิมให้ ให้มันเหมือนของเดิมนะครับก็เลยต้องเอาออกนะครับอ่าแล้วก็เอาแผงแท้ของเขาใส่เข้าไปนะครับอันนี้ผมได้มาแบบนี้นะครับได้มาแบบนี้ฉะนั้น ก็เลยอ่ามันก็ต้องทำอีก อ่าเหมือนกับว่าอ่าได้มาของไม่เดิมนะครับไม่เดิมแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าตอนซื้อมาก็ มันอยู่ในเครื่องนะครับมองไม่เห็นเพราะว่า เราไม่ได้เปิดดูนะครับไม่ได้เปิดดูฉะนั้นก็จะเจอประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับมันมันถ้าสมมติว่า ใครจะเอาใช้ใส่นี้มันก็ใช้ได้นะครับเสียงก็ตามที่รับฟังนะครับแต่ว่า ส่วนของผมก็ย้ำอีกทีว่าผมจะใส่ของเดิมหมดนะครับก็ไม่ว่าแผง เอฟ เอ็ม ยี่ห้ออื่นยี่ห้อไหนที่มันดีๆนะครับผมผมก็จะไม่ใส่เข้าไปนะครับก็จะเอาของแท้เดิมอย่างเดียวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ